ใจไหมหลานบวช
โอ้ดีใจนะเฮ้ย แต่เจ็บเมียแต่บาดจึงกระหอมไปหมกบาดบู
ยายเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเลยเหรอยาย
เอาแต่ออกจากแม่
แค่เพิ่งรู้ว่า
ออกจากแม่เมื่อยาไปเลี้ยงได้สามเดือนออกจากสามเดือนเอามาให้ยายโต
อืม อืม
โตลง ในวิธีเจ็บน้องยายเพิ่งออกเพิ่ง ไปดูใบแดงทหาร
อืม
บ้านยายยายโมลงเลย หัวกูเด็กทางยายหน่อย
อืม
กันลอกถึงครึ่งครึ่งก็เด็กยาย
อืม เพิ่งเพิ่งรู้เห็นวันนี้ใครเนาะถามน้าแหม่มว่า พ่อพระไปไหนน้าแหม่มว่าพ่อพระเสีย ตอนที่พระอายุยี่สิบสี่พระเท่าเออเออตอนที่พ่อพ่อเสียตอนที่พ่ออายุยี่สิบสี่
พ่ออายุยี่สิบสี่ เออ
เสียเท่าอายุตอนนี้ของพระเลยพระยี่สิบสี่ตอนเท่าเนี้ย
อืมใส่ยี่สิบสี่
ใช่พระยี่สิบสี่พ่อก็เสียตอนที่อายุประมาณนี้แหละ อายุยี่สิบสี่
อืม
ก็ถามว่าพ่อเสียแล้วตอนนั้นพระตอนกี่เดือนกี่ปีอายุเท่าไหร่ แปดเดือนใช่ไหมยายเห็นน้าแหม่มบอกแปดเดือน
เป็ดเดือนว่าโยโมตะปิ ปรำเคโยโมตุก ไม่ยังไม่ถึงเป็ดเดือน
อืม
ต้น
อืม